อ่าสวัสดีครับ เพลงนี้ก็จะชื่อเพลงว่าพี่ยอมไม่กินหมูนะครับพี่ยอมไม่กินหมูซายอซองนะครับ ซายอกาแซะแดมอ เป็นผักซ่อง มาหัด เล่นกีตาร์ตีคอร์ดกันนะครับ คอร์ดที่จะใช้ก็จะมีคอร์ด G นะครับ คอร์ด E minor คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D นะครับ จริงๆแล้วปกติจะมีคอร์ด B minor มาด้วยนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนเป็น คอร์ดอื่นให้นะครับเพื่อจะเล่นได้ง่ายๆและก็ไม่เพี้ยนด้วยนะครับ เราใช้แทนกันได้นะครับ เล่นแค่สี่คอร์ดพอในเพลงนี้ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้นะครับมาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติใน ต้นฉบับก็จะเล่นไว้ ในคีย์ F นะครับ คีย์ F มันก็จะต่ำกว่า คีย์ G นะครับ ทีนี้ในการร้องเพลงนี้เราจะใช้เสียงสูงกว่าต้นฉบับ มา นิดหน่อยนะครับ เริ่มหัดจับคอร์ดนะครับเริ่มที่คอร์ด G คอร์ด G ใช้นิ้วนางนะครับจับที่เส้นหนึ่งนะครับ ช่องสาม นิ้วกลางจับที่เส้นหก ช่อง สามครับ แล้วก็นิ้วชี้จับที่เส้นห้าช่องสองครับ อันนี้เป็นคอร์ด G นะครับหรือว่าถ้า สำหรับมือใหม่ก็ให้จับเส้นเดียวก่อนก็ได้ครับ ถ้ายัง จับเส้นหกกับเส้นหนึ่งพร้อมกันไม่ได้ก็ ให้หัดจับเส้นเดียวไปก่อนนะครับ เฉพาะเส้นหนึ่ง คอร์ดต่อไปนะครับเป็นคอร์ด E minor นะครับ E minor เราใช้นิ้วนางนะครับจับที่ เส้น สี่ช่องสองแล้วก็นิ้วกลางจับที่เส้น ห้า ช่องสองนะครับ อันนี้เป็นคอร์ด E minor นะครับ หรือว่าใครจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ได้นะครับจับที่เส้น ห้าและสี่นะครับ ช่องสองนะครับ ต่อไปเป็นคอร์ด C นะครับคอร์ด C ใช้นิ้วชี้นะครับจับที่เส้นสองช่องหนึ่งนะครับ นิ้วกลางจับที่เส้น สี่ ช่องสองครับแล้วก็นิ้ว นางจับที่เส้น ห้า ช่องสามนะครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด C นะครับ แล้วก็อีกคอร์ดหนึ่งเป็นคอร์ด D นะครับ คอร์ด D ใช้นิ้ว นางนะครับ จับที่เส้นสอง ช่องสาม นิ้วกลางจับที่เส้นหนึ่ง ช่อง สองครับแล้วก็นิ้วชี้จับที่ เส้น สามช่องสองครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด D นะครับ โอเค ผมก็จะเล่นแค่สี่คอร์ดนี้นะครับในเพลงนี้ B minor เราไม่ต้องไปเล่นนะครับ B minor ค่อนข้างจะจับยาก ไว้ เอาไปเล่นเพลงอื่นดีกว่านะครับ เก็บไว้บ้างคอร์ดยากๆนะครับ เอามาเล่นเยอะๆไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันเปลือง สำหรับการตีคอร์ดนะครับในเพลงนี้ผมก็จะใช้ เป็น สองแบบเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบ เต็มห้องลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดผมก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง อ่าเป็นแบบเต็มห้องนะครับแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปหรือว่าใครจะตัดลงขึ้นออกก็ได้นะครับ เหลือเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่า แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับการตีคอร์ดเต็มห้องจะใช้ไม่เยอะนะครับเพลงนี้ หรือว่าถ้าใครอยากจะ ตีแบบลง ขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ลง ขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะก็แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ในเพลงนี้ แต่ในคลิปนี้ผมจะใช้แบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพื่อจะง่ายสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังดูก็ไม่ขี้เหร่เกินไปนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็ จะตี ลงสองครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงอ่าอันนี้เป็นแบบครึ่งห้องนะครับ หรือใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ตัดลงขึ้นออกได้นะครับ ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลงอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ
หากพี่แล่งออกไป ไม่ถูกใจน้อง
อ่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าอีก แบบหนึ่งจะเป็นแบบ ลงขึ้นแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ใครจะ เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ลง ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ
หากพี่แล่งออกไป ไม่ถูกใจน้อง
อ่า ลงขึ้นนะครับ แต่ในคลิปผมจะใช้แบบลงลงแล้วก็ ใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด สำหรับวิธีการตีคอร์ดน่าจะได้นะครับ มีลงลงขึ้นขึ้นลงลงเต็มห้องนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแล้วก็ แบบครึ่งห้องก็ ลงลง แล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป โอเคนะครับ เรามาเริ่มหัดกันไปทีละท่อนนะครับผมจะเริ่มจากการตีคอร์ดก่อน หนึ่งคอร์ดนะครับเป็นคอร์ด G นะครับ ตีเต็มห้องไปเลยนะครับ ก่อนจะร้องเพลงเพื่อจะหาคีย์ร้องนะครับเพราะว่าเรา เล่น คนละคีย์กับต้นฉบับอยู่นะครับ ตีคอร์ด G ไปก่อน
หากพี่แล่งออกไป
แล้วก็หากหากก็ลงคอร์ด G นะครับ พอร้องเพลงเราก็ลงคอร์ด G อีก ในคอร์ด G ตรงนี้จะเล่นครึ่งห้องนะครับ ตรงคำว่าหาก
หากพี่แล่งออกไป
ไปเราลงคอร์ด D นะครับ
ไปไม่ถูกใจน้อง
นองนองเป็น E minor เต็มห้องนะครับ ส่วนมากจะเป็น ครึ่งห้องนะครับตรงไหนเต็มห้องเดี๋ยวผมจะบอกนะครับที่ไม่ได้บอกก็จะเป็นครึ่งห้องนะครับจะตีเป็นลงลงแล้วก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ
หากพี่แล่งออกไปไม่ถูกใจน้อง
นองลง E minor เต็มห้อง
น้อง
ตัว ตัวลงคอร์ด C
ตัวพี่บ่าวก็ต้อง
ก็ตองตองลงคอร์ด D
ต้องบาซีเปล่า
เปล่า เปล่า ลงคอร์ด G เต็มห้องนะครับคอร์ด G
เปล่าลาว หาก
แล้วก็ลง G ตรงคำว่าหาก กลับมาครึ่งห้องนะครับคอร์ด G
หากจะแล่งคำมี
มีคอร์ด D ครับ ตรงคำว่ามี
มีอยู่เต็มอก มีอยู่เต็มอก
อกอกลงคอร์ด E minor นะครับ เต็มห้องนะครับ
อกเบา
เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะไม่ลงคอร์ด C นะครับ
ไม่เข้าใจกันแล้ว
เข้าใจกันลาวลาวลงคอร์ด D
ลาวมันกาแซะเดโม
มอลงคอร์ด G
มอ
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D ตีลงทีเดียวนะครับคอร์ด D หรือว่าจะตี ลงสองครั้งก็ได้นะครับ ถ้าตีลงทีเดียวก็จบไปเลยแล้วก็ค่อยไปขึ้นต้นใหม่ ถ้าตีลงสองครั้งก็ต้องใส่ลงขึ้นให้ ตอนที่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นคอร์ดใหม่นะครับ หรือว่าไม่ไม่ใส่ลงขึ้นก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ผมจะตีลงทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูติดติด ตรงนี้ก่อน เริ่มจาก ตีคอร์ด G ก่อนหนึ่งห้องก่อนจะร้องเพลง แล้วก็มาลงคอร์ด G อีกทีหนึ่งตรงคำว่าหาก มันจะเป็นคอร์ด G ติดติดกันอยู่ หนึ่งห้องกับครึ่งห้อง ดูนะครับ
หากพี่แล่งออกไปไม่ถูกใจน้อง ตัวพี่บ่าวกะต้องบัดสีเปล่าลาว หากจะแล่งคำดีอยู่เต็มอกบ่าว เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันละเอามันกาแซะเดโม
แล้วก็ไปต่ออีกท่อนหนึ่ง
พี่ไทยพุทธน้องเป็น
ลงคอร์ด G ตรงคำว่าปี้นะครับ
พี่ไทยพุทธน้องเป็น
เป็นลงคอร์ด D
เป็นไทยมุสลิม
สลิมลิมลงคอร์ด E minor E minor เต็มห้องนะครับ
สลิม
อยากอยากลงคอร์ด C
อยากให้เธอได้ลิ้ม
ลิมลงคอร์ด D
ลิมวิธี บ้าน
บ้านลงคอร์ด G
บ้านพี่ น้อง
แล้วก็ลงคอร์ด G ตรงคำว่าบ้าน เต็มห้องนะครับ
บ้านพี่ น้อง
น้องก็ลงคอร์ด G กลับมาครึ่งห้องนะครับคอร์ด G ตรงคำว่าน้อง
น้องคงไม่มีใคร
ใครลงคอร์ด D
ใครจะปานมาไล่
หลายลงคอร์ด E minor E minor เต็มห้องนะครับ
ไล่ที
ความรู้สึกความรู้สึกซึกลงคอร์ด C ซึกของคนปลานีนี่ลงคอร์ด D
นี่อยากแล่งยาวี
ให้ให้ลงคอร์ด G นะครับ
ให้ฉับ
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องหนึ่งคอร์ด G ตรงคำว่าให้ก็เล่นเต็มห้องนะครับ
ให้ฉับ
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G เต็มห้องเหมือนกันนะครับคอร์ด G ตรงนี้จะเล่นเป็นสองห้องนะครับก่อนจะร้อง ไอ้คอร์ด G ตรงคำว่าให้หนึ่งห้องแล้วก็คอร์ด G ก่อนจะร้องกะไอ้ซายอกาเซเดโม อีกหนึ่งห้องนะครับ ก็จะเป็นสองห้องติดๆนะครับ แต่เดี๋ยวเรากลับไปดูติดๆในตรงนี้ก่อนนะครับ ปีไตพุทธน้องเป็นไตมุสลิม คอร์ด G พร้อมกับคำว่าพี่เลยนะครับ
พี่ไทยพุทธน้องเป็นไทยมุสลิม อยากให้เธอได้ลิ้มวิธีบ้านพี่ น้องคงไม่มีใครจะผ่านมาไล่ที ความรู้สึกของคนปลานี้อยากแลงยาวีให้ฉับ ซายโยกาแซะเดโม
อ่าเราก็ลงคอร์ด G ก่อนซายโยกาเซะนะครับ ลงคอร์ด G เต็มห้องนะครับคอร์ด G
ซายโยกาแซะเดโม
แดมอมอลงคอร์ด C คอร์ด C กลับมาครึ่งห้องนะครับ
มอ พี่ไม่ขอ
ปีไม่ก็ลงคอร์ด D ตรงคำว่าขอ
ก็แรงเหมือนใคร
แรงเหมือนใครเข้า ใครลงคอร์ด G เต็มห้องนะครับคอร์ด G
ใครเขาอยากจะแล่งภาษาบ้านเรา
บ้านเราเราลงคอร์ด C
เรา แบบตายตาย
แบบตายตาย ตายตายตายลงคอร์ด D
ตายว่าจบสู้จัง
จังจังลงคอร์ด G
จังเลย
คอร์ด G เต็มห้องนะครับ
จังเลยบอกตามภาษาหัวใจ
อ่ะเดี๋ยวเราดูติดติดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น คอร์ด G นะครับที่เราเล่นเต็มห้องนะครับส่วน C กับ D ก็จะเป็นครึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวเราดู ติดติดตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เริ่มจากคอร์ด G เต็มห้องมาก่อนร้องซายอกาเซะนะครับ
ซายโยกาแซะแดมอ พี่ไม่ขอแลงเหมือนใครเขาอยากจะแลงภาษาบ้าน เรา แบบตายตายว่าชอบสู้จังเลยบอกตามคำสั่งหัวใจ
แล้วก็บอกตามคำสั่งหัวใจใจลง E minor นะครับ ครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ
ใจ มันร้อนรุ่ม
มันร้อนรุมรุมลงคอร์ด D นะครับ
รุ่มไม่กล้า เฉลย
เฉลยลงคอร์ด G ตรงคำว่าฉะนะครับ เฉลยคอร์ด G เต็มห้องนะครับ
เฉลย แต่พอเจอหน้ากลับชอด
ชอดลงคอร์ด C
ชอดเลย
เพราะเราเพราะเราเราลงคอร์ด D นะครับ
เรามันคน
ขี้ขี้อายขี้ลงคอร์ด G นะครับคอร์ด G เต็มห้องนะครับขี้อาย แล้วขั้นด้วยคอร์ด D คอร์ด D เราจะตี ลงห้าครั้งนะครับ ลงลงลงเพราะเธอแล้วก็ไปจบอยู่ที่คำว่าเธอนะครับ ลงลงลงสามครั้งก่อนแล้วก็เพราะเธอเพราะเธอก็ ลงลงที่เพราะลงที่เธอจะครบห้าครั้งพอดีเพราะเธอเพราะเธอเราก็หยุดนะครับ
เพราะเธอนั้นน่ารัก
แบบนั้นนะครับ ใน ตรงนี้ก็จะสังเกตได้ว่าพอเราเล่นคอร์ด G ส่วนมากก็จะเป็น เต็มห้องนะครับ คอร์ดอื่นไม่ค่อยจะมีนะครับ จะมีในตอนแรกก็จะเป็นคอร์ด E minor นะครับ กับคอร์ด G แต่พอมาท่อนนี้เราก็เล่นเป็นคอร์ด G นะครับพอลงคอร์ด G ทีไรก็เต็มห้องทุกทีเลยครับ อ่ะเดี๋ยวดูติดๆในตรงนี้ก่อน บอกตามคำสั่งหัวใจ
บอกตามคำสั่งหัวใจ มันร้อนรุ่มไม่กล้าฉัน เลยแต่พอเจอหน้ากลับชอดเลยเพราะเรามันคนขี้อาย เพราะเธอนั้นน่ารัก
ลงคอร์ด C ตรงคำว่ารักนะครับ
เพราะเธอนั้นน่ารัก อยากจะรัก
อยากจะรักรักลงคอร์ด D
รักพาเธอ ยบ
ยบลงคอร์ด G คอร์ด G ก็เต็มห้องอีกแล้วนะครับ
ยบไว้ต่างศาสนาไม่เป็นไร
เป็นไรไรลงคอร์ด C
ไรแค่เพียงหัวใจ
หัวใจใจลงคอร์ด D
ใจน้องให้กันมา
กันมามาลงคอร์ด G คอร์ด G ก็เต็มห้องอีกแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นคอร์ด G นะครับที่เต็มห้อง
กันมา ปะมะนอง
อ่าแล้วก็ปะมะนอง ปะมะนอง น้องลงคอร์ด C นะครับ น้องคงไม่ว่าอะไร คงไม่ว่าไรไรลงคอร์ด D นะครับ ไร ตาพี่ทำตาปีตั้มตั้มลงคอร์ด G คอร์ด G นี้จะตี แค่ครึ่งห้องนะครับ ที่จริงแล้วตรงนี้มันจะเป็นคอร์ด B minor นะครับ ผม เปลี่ยนเป็นคอร์ด G นะครับ มันพอจะแทนกันได้นะครับ ถ้าใคร อยากจะเล่นเป็น B minor ก็ได้นะครับ
ปะมะน้องคงไม่ว่าอะไร ตาพี่ทำได้เหมือนที่ว่า
อ่าแบบนี้นะครับ แต่ผมจะเป็นคอร์ด G นะครับ
น้องคงไม่ว่าอะไร ตาพี่ทำได้เหมือนที่ว่า
ตีตีลง E minor นะครับ
ที่ว่า
จะยอมยอมลงคอร์ด C
ยอมอดหมู่เดินหน้า
เดินหน้าหน้าลงคอร์ด D
หน้าตาน้องอาย
เป็นเป็นลงคอร์ด G คอร์ด G เต็มห้องนะครับ
เป็นแฟน
แล้วก็มาต่อด้วยคอร์ด D นะครับ มาคั่นก่อนจะกลับไปซ้ำนะครับ ผมจะไม่ไม่ เล่นในตอนโซโล่นะครับ ผมจะคั่นคอร์ดเอานะครับ
เป็นแฟน
จะตีลงทีเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะตีให้ครบห้องก็ได้นะครับ ตีเต็มห้องไปเลย
เป็นแฟนแฟน พี่ไทยพุทธ
แล้วก็กลับไปพีไทยพุทธน้องเป็นไทยมุสลิมก็จะซ้ำมาจนจบเลยนะครับ
ถ้าน้องหายเป็นแฟน
จะขั้นทีเดียวก็ได้ แล้วก็
พี่ไทยพุทธน้องเป็นไทยมุสลิม
อ่าได้นะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้กันนะ เพราะเธอนั้นน่ารัก
ปลอดเธอนั้นน่ารัก อยากจะลักพาเธอยกไว้ต่างศาสนาไม่เป็นไร แค่เพียงหัวใจน้องให้กันมา ปะมะน้องคงไม่ว่าอะไร ตาพี่ทำได้เหมือนที่ว่า จะยอมอดหมู่เดินหน้าถ้าน้องให้เป็นแฟน พี่ไทยพุทธน้องเป็นไทยมุสลิม
อ่าก็ได้นะครับสำหรับ เพลงนี้ซ้ำมาจนจบเลย โอเค คลิปเต็มก็ดูใน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรต่อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย